พร้อมสาดความมัน SIAM Songkran Music Festival 2025 เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ฉลองสงกรานต์สุดชิคกับดนตรีระดับโลก SIAM Songkran Music Festival 2025 เทศกาลดนตรีสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ในระดับสากล กลับมาอีกครั้ง พร้อมแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สร้างความฮือฮาด้วยแนวคิด The Dawn รุ่งอรุณแห่งการผจญภัยที่จะพาทุกคนก้าวสู่ประสบการณ์ใหม่ในเทศกาลในแบบฉบับ lifestyle festival ปีนี้ขยายพื้นที่ความมันเป็น 23 ไร่ จัดเต็มเอาใจเหล่า raver ถึง 4 วัน 4 คืนในวันที่ 11-14 เมษายน 2568 ณ อารีนาแอเรีย ลานหน้าห้างบราโว BKK พระราม 9 กรุงเทพมหานคร ดาราอินฟลูเอนเซอร์ตบเท้าร่วมเฉลิมฉลองในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการท่ามกลางบรรยากาศสุดคึกคัก อาทีพลัสเตอร์พัฒนิธิสรันวัฒนกุลโยชิรินรดาธุรพันธ์และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากสายแฟชั่นและดนตรี งานนี้ยังเสิร์ฟความมันระดับ World Class สุด Exclusive ด้วยโชว์สุดพิเศษจากดีเจแดนนิกและดีเจ22 บุลเลต X ฟีโนเดอะรานาด ที่มาที่ระเบิดความสนุกพร้อมแสงสีสุดอลังการและเปิดตัวไฮไลท์ห้ามพลาดของงาน เป็นอุ่นเครื่องที่ปลุกความตื่นเต้นให้เทศกาลสงกรานต์อย่างอลังการ นายรัชตะธัญญาวุฒิประธานกรรมการและผู้ก่อตั้งวันเอเชียเวนเจอร์เผยว่า SIAM Songkran Music Festival 2025 เทศกาลดนตรี EDM หนึ่งเดียวที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยร่วมสมัยเข้ากับดนตรีสากล กลับมาในปีนี้อย่างแตกต่างไม่เพียงแต่ดนตรีสุดมัน แต่ยังรวมถึงศิลปะและวัฒนธรรมไทยที่ล้ำสมัย อาหารไทยที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน และกิจกรรมรักโลกที่ยั่งยืน เพื่อร่วมสร้างประสบการณ์สงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่และไม่เหมือนใคร ทำให้งาน SIAM Songkran Music Festival เป็นงานเทศกาลดนตรีในใจนักท่องเที่ยวทั่วโลก SIAM Songkran Music Festival 2025 พร้อมเขย่าสงกรานต์ไทยด้วยไฮไลท์พิเศษ พบกับโชว์สุด exclusive ครั้งแรกในไทยจากดีเจระดับโลก 2 คู่ ดิมิทรี เวกัส X สตีฟ อาโอกิการแสดงคู่ครั้งแรกในไทย เยลโล่คลอ X ฟลอสตราดามุสการรวมตัวสุด rare ของวงการ trance และอเลสโซครั้งแรกของดีเจตัวท็อประดับโลกที่มาฉลองสงกรานต์ในไทย ฮาร์ดเวล comeback สุดยิ่งใหญ่หลังสร้างความประทับใจในปี 2023 ยังมี special guest DJs ระดับ headliner ที่กำลังมาแรงพร้อมเหล่า International DJs และ Regional DJs อีกเพียบ รวมกว่า 40 ชีวิตจากทั่วโลก ปีนี้ SIAM Songkran Music Festival ไม่ได้มีแค่ดนตรีมันๆเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีที่ช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปสู่ระดับสากลผ่านการผสมผสานดนตรีแฟชั่นและไลฟ์สไตล์โดยจับมือกับแบรนด์แฟชั่นชั้นนำของไทย ไทย HAUS of Prime VINNPATARARIN และ LALALOVE ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ปีนี้ยังเพิ่มโซนพิเศษพรีเมียม VIP สุด Exclusive ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหาความคุ้มค่าและประสบการณ์ที่แตกต่าง ด้วยแนวคิด Beyond Music ขยายจากดนตรีสู่ไลฟ์สไตล์อย่างเต็มรูปแบบ SIAM Songkran Music Festival 2025 ไม่ใช่เพียงแค่ Music Festival แต่พัฒนาสู่ lifestyle festival อย่างต่อเนื่องทำให้เทศกาลนี้เป็นมากกว่างานดนตรี แต่กำลังสร้าง community ที่ทุกคนสามารถเชื่อมโยงกันได้ผ่านไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ในงานนี้ยังได้เปิดตัวคอลเลกชัน merchandise สุดพิเศษที่ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากคนดังและผู้เข้าร่วมงาน อย่าพลาด เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาสัมผัสประสบการณ์สงกรานต์สุดมันแห่งปี กับ SIAM Songkran Music Festival 2025 ในวันที่ 11-14 เมษายน 2568 ณ RCA รามา 9 กรุงเทพมหานครเปิดจองบัตรแล้วตั้งแต่วันนี้ทาง ราคาเริ่มต้น 2,100 บาท บัตรผ่าน 1 วัน และ 4,900 บาท บัตรผ่าน 3 วัน บัตร VIP ราคา 4,000 บาท บัตรผ่าน 1 วัน และ 8,400 บาท บัตรผ่าน 3 วัน บัตรพรีเมียม VIP ราคา 7,400 บาท บัตรผ่าน 1 และ 17,000 บาท บัตรผ่าน 3 วัน และสำหรับบัตร VVIP สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line OA @SIAM Songkran และอีเมลที่ vvip@onesia.venture ติดตามอัปเดตข่าวสารของ SIAM Songkran ได้ทุกช่องทาง